นี่เรามาหน่วยที่ห้ากันค่ะ หน่วยที่ห้าก็คือ
ส่วนสุดท้ายแล้วก็คืออาหารนะคะ การลดความอ้วนอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ
อาหารที่ลดน้ำหนักเพื่อนำไปสู่การสร้างเสริมสุขภาพที่ดีนะคะ
เป็นปัจจัยหลักด้วย ใช่ อาหารมื้อ เราจะแบ่งเป็นอาหารมื้อหลัก อาหารทานเล่น อาหารสลัด แล้วก็มีผลไม้ค่ะทุกคนอาหาร
อืม อาหารมื้อหลักนี่คือ
ร้านแรกเลยก็คืออาหารมื้อหลัก
เราจะมาแนะนำนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่รูปให้ดู
ใช่เราจะมีอาหารมาแนะนำนะคะ ก็คือ
หนึ่งนะคะ ก็คือแซนด์วิชโฮลวีต
โฮลวีตบวกอกไก่สับหรือ
อืม ไม่ใส่น้ำมันเราห้ามใส่น้ำมันเลย
ใช่แล้วก็ ใช่นะคะ จะใช้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ
น้ำมันที่ดีต่อสุขภาพเหรอ
อืม ใช่ มันมีนะคะทุกคน มันมี ใช้น้ำมันงาแทนได้ไหม
ได้ได้อยู่
ได้นะคะ อะไรที่มันไม่ ไม่มันไปเลยในทีเดียวนะคะ ไขมันอิ่มตัวน้อยๆอะจะดี
แล้วก็ไข่ดาวที่ไม่ใส่น้ำมันเราทอดได้มันมีไข่เป็นน้ำด้วยนะ
เหมือนกัน ใช่ค่ะ มีไข่เป็นน้ำด้วย
สองนะคะ ก็คือ
ปลาซาบะนะคะ ทอดก็คือ
อื้อหือน่ากิน
<laughs> บวกต้มยำกุ้งแล้วก็แกงจืด
แกงจืด
อันนี้สามารถกินได้ทั้งวันเลยนะคะ ถ้าสมมุติเราทำเองกินได้ทั้งมื้อเช้ากลางวันและเย็นค่ะ
ใช่
ต่อไปจะเป็น
สาม อกไก่
อกไก่ผัดกะปิหูพูดแล้วหิวเลยทุกคน
ผัดกะปิอืม
คือหิวมากเลยตอนนี้ น่ากินนะคะ จริงๆแล้ว
ดีต่อสุขภาพอีกด้วย
อกไก่เนี่ย ให้โปรตีนเยอะมาก
อืมใช่ เราจะเน้นไปทางอกไก่
ดีมากใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าโปรตีนที่ให้เยอะที่สุดก็คือไก่ใช่ไหม อกไก่ แต่ไม่เอาหนังไก่นะคะทุกคน จะต้องเป็นอกไก่ หรือไม่ก็เป็นปลาได้นะคะ
อกไก่
ปลานึ่ง ปลา ได้หมดเลยทุกคน
ด้วยค่ะ ต่อไปอาหารมื้อหลักอย่างที่สี่นะคะ ก็คือผัดกะเพราอกไก่ ซึ่งง่ายมาก เราสามารถทำเองได้
หากินง่าย
หรือจะทำเองเราจะได้อืม
มากๆนะคะ ร้านอาหารตามสั่งเนี่ยสั่งได้เลย หวานน้อย
อืม
หรือลดเครื่องปรุงลดลงไปได้ค่ะ
อืม อาหารมื้อหลักอย่างที่ห้านะคะ ก็คือผัดผักรวมใส่อกไก่นะคะ แล้วก็บวกไข่ข้นไม่ใส่น้ำมัน
ไม่ใส่น้ำมันนะคะ ยังเป็นคอนเซปต์เดิมก็คือลดไขมันลงนะคะ
คือ ห้ามมีน้ำมันจะดีกว่า
ใช่ค่ะต่อไป
อาหารมื้อหลักที่หกนะคะ
ก็คือแซนด์วิชสันในหมูสับ
อืม
อันนี้น่ากินนะทุกคน คนที่ไม่ชอบไก่เนี่ยก็สามารถทานหมูได้แต่ต้องเลือกในเลือกเลือกสัดส่วนของหมูอะค่ะให้ดีก็คือเหมือนเน้นไปที่เนื้อไปเลยห้ามมีไขมันนะคะทุกคนไม่งั้นเรากินเปล่าเสียเปล่าเลยนะลดน้ำหนักจะไม่ลงนะคะทุกคนต่อไป
หมูได้ ไม่เยอะเกินไปด้วยใช่ อาหารมื้อหลักที่เจ็ดนะคะ
อันนี้นิยมมากก็คือน้ำพริกปลาทูนั่นเอง
หาง่าย หาง่ายคือ
ปลาทูทอดหรือมีผักเคียงผักสดผักต้มได้หมดเลยนะทุกคน
เหมือนที่เราบอกไปที่แบ่งสัดส่วนผักกี่เปอร์เซ็นต์
กินกับ ใช
กี่เปอร์เซ็นต์เนื้อกี่เปอร์เซ็นต์
่อันนี้ก็คือ ช่วยในการขับถ่ายอีกด้วยผักต้มนะคะทุกคน ต่อไปเป็น
อาหารมื้อหลักที่แปดนะคะ
อกไก่ทอดไข่ดาว
อืมไข่ไก่ทอดอาจจะอยู่ในปริมาณน้ำมันที่ไม่มาก
อันนี้ อันนี้ง่าย อันนี้ง่ายนะทำง่ายมากใช่
ทำง่ายทำเองได้เลย
ต่อไปจะเป็น
อาหารมื้อหลักที่เก้านะคะ ข้าวผัดทูน่าน้ำแร่บวกแกงจืดไข่เจียว
อุ๊ย อันนี้น่ากินนะ ทุกคนคล้ายๆแกงจืดไข่น้ำ
ไข่น้ำ
ใช่แต่
ก็คือแกงจืดไข่น้ำ
แต่แค่เราทำเป็นไข่เจียวที่ไม่ทอดในน้ำมันนะทุกคนมันจะ
มันจะดีกว่า
ใช่
เพราะแบบเหมือนน้ำมันยิ่งไปละลายละลายในแกงจืด
มา ใช่
มันจะยิ่ง
ลด เพิ่ม เพิ่มไขมันไปในตัวนะคะทุกคน
เพิ่ม
ต่อไป
อาหารมื้อหลักที่สิบมื้อสุดท้ายนะคะ ก็คือข้าวไข่ ก็คือไข่เจียวไม่ใส่น้ำมันกับผัก
ไข่เจียว สามอย่างนั่นเองทุกคน อันนี้เลือกกินได้ง่ายๆ
แล้วแต่เราเลยใช่
ในไข่เจียวเนี่ยมีเยอะเลยนะคะ ตอนนี้มีให้เลือกแบบ ให้ใส่กี่อย่างก็ได้ เราเลือกเป็นผักจะดีมากเลยนะทุกคน
สามอย่าง สามอย่างขึ้นไปก็ดีค่อยมากกว่าสามอย่างค่ะ
ก็โอเคค่ะ ใช่
เราจบที่อาหารมื้อหลักแล้ว เราจะต่อมาที่
เป็นอาหารทานเล่นหรือขนมนั่นเองนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะคะว่ามีขนมหรืออาหารทานเล่นเนี่ยที่สามารถ
ที่ไม่ใช่กรุบกรอบ
ลดลดลด
อืม
พวกลดน้ำหนักได้อะไรเงี้ย หรือทำให้อิ่มง่ายอะไรเงี้ย มันน้อยนะคะทุกคน เพราะส่วนใหญ่ขนมกรุบกริบอย่างเงี้ย จะไม่มี จะไม่มีพลังงานอะ มันมีพลังงานเยอะก็จริงแต่มันแบบไม่ไร้
มันจะ
ไร้ประโยชน์อะทุกคน
โซเดียมก็เยอะด้วยค่ะเรามาดูอาหารทานเล่นหนึ่งที่หนึ่งเลยคือ
ใช่ คุกกี้ข้าวโอ๊ตนะคะ สองชิ้นเล็กๆนะคะ
กำลังพอกรุบกริบค่ะ
ใช่ทุกคน เพราะว่าข้าวโอ๊ตนี่ให้พลังงานเยอะนะทุกคน เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ให้พลังงานเยอะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องกินเยอะนะทุกคน
อืม
ต่อไปเป็น
อาหารทานเล่นที่สองนะคะ ก็คือแครกเกอร์โฮลวีต
แครกเกอร์ โฮลวีต สี่แผ่นนั่นเองนะคะ
สี่แผ่นเล็กนะคะ สี่แผ่นเล็กไม่ใช่สี่แผ่นใหญ่
ใช่เราแบ่งหนึ่งแผ่นเป็นสี่ส่วนก็ได้นะคะอันนั้นก็โอเคเลย
อืม
จะทำให้เราอิ่มมากขึ้นด้วย
อืม
กินได้ถึงสี่คำจากหนึ่งคำจากแผ่นใหญ่ๆเลยนะทุกคน
ใช่ค่ะ ต่อไปเป็นอาหารทานเล่นที่สาม
อันนี้ก็หาง่ายมากก็คือในเซเว่นมี
ขนมปังโฮลวีต
ใช่ ขนมปังโฮลวีตนะคะ ให้พลังงานเยอะมาก แต่เราต้องแบ่งกินนะทุกคนอย่าลืม
ไม่ใช่กินไปทั้งหมด
ไม่ได้นะ
โถมใหญ่ ไม่ได้
จะไปใส่นมน้ำตาลเพิ่มไม่ดีนะทุกคน เราแค่กินให้มันแบบเป็นของว่างก็พอนะคะ แบบเวลาหิวก็กินแบ่งเป็นสัดส่วนจะกินสองในสี่ส่วนก็ได้นะ
ต่อไปเป็นขนมทานเล่นที่สี่นะคะ ก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อันนี้ก็คือให้พลังงานโปรตีนเยอะมากนะคะใช่
อร่อยด้วย
อร่อยมาก
ถึงจะแพงนิดนึง
ใช่ อาจจะแพงนิดนึงแต่อยากกินเยอะนะทุกคน
แต่มันดีต่อสุขภาพร่างกายเราใช่
เพราะมีเกลือนะคะ จะมีเกลือโซเดียมเยอะ โรยในนั้นนะคะ
<laughs> มันโรยมา
ใช่ มันโรยมา อยากกินเยอะนะ ต้องแบ่งกินนะทุกคนต่อไป
ต่อไปเป็นอาหารทานเล่นอย่างที่ห้านะคะ ก็คือ
ถั่วแอลมอนด์ อันนี้ก็คือมีในช็อกโกแลตด้วย
อืม หาได้ง่าย แต่อันนั้นกินในช็อกโกแลตก็กินได้แต่อย่ากินเยอะ
อยากกินเลย ใช่ พอช็อกโกแลตเองหวานนะคะ แล้ว
แต่มันมีถั่วแอลมอนด์อย่างเดียวใน
มีค่ะแต่อาจจะแพงนิดนึง
ร้านค้าทั่วไป อืม แต่มันส่งผลดีต่อร่างกายเราค่ะต่อไปเป็นขนมทานเล่นอย่างที่หกก็คือถั่วอีกแล้ว
ใช่ ค่ะต่อไป ถั่วพิสตาชิโอนะคะ ก็
อืม ชื่องง เราจะขึ้นภาพให้ดูกันนะคะ
เออชื่องง ต่อไปเป็น
ถั่วลิสงค่ะ อย่างที่หกคือถั่วลิสง ใช่ค่ะ ถั่วลิสง คุณรู้จักไหมคะถั่วลิสง
อ๋อ ที่มีในก๋วยเตี๋ยว ที่ป่นในก๋วยเตี๋ยวก็มีใช่ไหม ใช่ถั่วเดียวกันไหมทุกคน ใช่ดิเออ
อืม
ต่อไปเป็นเมล็ดทานตะวัน
แบบที่แปดคือเมล็ดทานตะวันก็คือมีอยู่ในร้านค้า
อันนี้ ซองละห้าบาททุกคนแต่แบ่งแบ่ง
ห้าบาทสิบบาท
แบ่งกินก็ดีนะถึงมันจะมีไม่เยอะอะ
เราอย่ากินไป ใช่
เพราะมันให้พลังงานอาจจะไม่ถึงร้อยแคลอรี่ แต่ว่าก็ควรลด
อืม
ลดลงนะทุกคน
อย่างที่เก้าก็คือเวลาเรากินตอนดูหนัง
ป๊อปคอร์นนะทุกคนแต่ควรจะทำเองนะ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเนี่ย
มันจะมีรส
ใช
หวาน รสช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่
่ มันจะไม่มีรส
รสชีส รสเค็ม
โห อันนี้ทำให้เราอ้วนได้นะทุกคน
เพราะโซเดียมใช่
ถ้าเราอบเองทำเองเราจะรู้ปริมาณ
ว่าเราควรที่จะกินปริมาณไหนที่เหมาะสมต่อร่างกายเรา
ใช่ ใช่ค่ะ ต่อไป
ต่อไปสิบ
อันนี้คนที่ลดน้ำหนักจะนิยมมาก และทำให้อิ่มท้องคือไข่ต้มนั่นเองทุกคน
คือ
เพราะว่ากินหนึ่งลูกเนี่ย เราอิ่มได้ทั้งมื้อเลยนะทุกคน ถ้าสมมติเรากินเปล่าๆไปเลยเนี่ย
อืม
ใช่ มันมีพอ มันมีแคลอรี่ที่น้อย แต่ทำให้เราอิ่มนานนั่นเองนะคะทุกคน
อืม
ต่อไป
ต่อไปสิบเอ็ดนะคะ ก็คือโยเกิร์ต
หาง่าย
และดีต่อท้องเรา
จะควรจะเป็นรสที่เป็นรสจืดนะคะทุกคนรสธรรมชาติ
มันจะมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่ จะมีศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
น้ำตาลน้อยอะไรอย่างเงี้ย หากินได้หมดเลยนะทุกคน แล้วต่อไปก็เป็น ดาร์กช็อกโกแลต
ดาร์กช็อกโกแลต
อันนี้อาจจะงงใช่
มันจะหวานน้อย ใช่ค่ะ มันหวานน้อย เพราะมันไม่มีน้ำตาล มันจะขม
ใช่ อันนี้กินได้แต่อย่าเยอะนะ
แต่อย่าเยอะนะคะ
ต่อไปจะเป็นกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า นี่สำคัญเลย มันทำให้เราขับถ่ายดีด้วยกล้วย
ใช่ น่า พูดแล้วอยากกินเลยนะคะทุกคน
<chuckles> ใช่ค่ะ
เพราะนี่ห่างหายการกินกล้วยไปนานมากเลยค่ะต่อไป
ต่อไปก็คือสิบสี่นะคะ คือส้มขนาดกลาง
ใช่
ไม่ใช่ส้มจี๊ดนะคะ
ไม่ใช่ จะใหญ่กว่านั้นมานิดนึงนะคน
ก็คือส้มพวกสายน้ำผึ้งอะไรแบบนี้ มันจะถึงจะหวานแต่ก็คือ
ช่วยในเรื่องผิวพรรณด้วยนะ กดพวก พวกส้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไหนจะแผลในปากอีก
มีวิตามินด้วย ใช่ค่ะ ต่อไปจะเป็น
สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ อื
แอปเปิล
ม
อันนี้คือยอดนิยมเหมือนกันนะ แอปเปิลเนี่ย มีทั้งแอปเปิลเขียวไหม
ใช่ แอปเปิลแดง
ใช่ เราสามารถหาซื้อได้ง่ายมากเลยนะคะทุกคน
สำคัญอย่างยิ่ง ยิ่งเราวิตามินมันอยู่ที่เปลือก
ใช่ ใช่ค่ะ ต่อไปจะเป็นหัวข้อสลัด
สลัดกันนะคะ
นั่นเอง
เราจะมาบอกว่ามีสลัดอะไรบ้างใช่
แม่มาแนะนำกันนะคะว่า
ที่เหมาะสมต่อการลดน้ำหนัก แล้วก็เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะอย่างแรกก็คือ
ใช่ค่ะ สลัดโรลอันนี้ก็คือ
โรล ที่มันม้วนๆ
ยอดนิยมมากๆสำหรับคนลดความอ้วนและชอบกินกันในมื้อเย็นนั่นเองนะคะ
อืมส่วนสองนะคะคือสลัดสาหร่ายพวงองุ่นแอนแน่
น่ากินนะคะทุกคนอยากกินกรุบๆใช่ไหมมันจะกรุบๆนะคะ
น่ามาก ใช่มันเป็นเหมือนพวงองุ่นแต่ไม่ได้ใหญ่เท่าองุ่นมันจะเป็นเล็กๆตามภาพที่เราอินเสิร์ตขึ้นไปค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็น
อย่างที่สามนะคะคือสลัดต้นอ่อนทานตะวันทูน่าที่เหมือนถั่วงอก
ทูน่า อา
แต่มันเป็นสีเขียวๆใส่ทูน่าลงไป
ใช่ค่ะแล้วมีทูน่าด้วย ทำให้มีรสชาติที่น่ากินมากขึ้นนะคะ
ไม่ใช่ผักล้วนแต่ก็ยังมีเนื้อมาแจมก็คือเนื้อปลาทูน่าอย่างที่สี่นะคะคือ
ใช่ค่ะ สลัดสับปะรดนั่นเองค่ะอันนี้ทุกคนอาจจะแบบไม่เคยเห็นน้อยนะคะ
ปลารสอืม ไม่เคยเห็นใช่
เพราะว่าส่วนใหญ่อันนี้อาจจะเป็นแบบทำเองอะ
นี่ก็ไม่เคยเห็น
ทำกินเองนะคะ จะมีผักกับผลไม้ผสมกันนั่นเอง
อย่างที่ห้านะคะคือสลัดไบโอบะกับซอสสับปะรด
โอ้
อ่ะ
อันนี้น่า
ไม่เคยเห็น
น่าสนใจนะคะเราจะ
เราจะขึ้นรูปให้ดูใช่
insert ให้ดูนั่นเอง
ส่วนอย่างที่หกนะคะคือสลัดมันฝรั่งค่ะอันนี้ไม่เคยกินค่ะ
มันฝรั่ง ใช่ ตัวเราเองยังไม่เคยกินนะคะ
แต่แต่มันดีต่อสุขภาพร่างกายมันฝรั่ง
อันนี้น่าจะเป็นทำเองนะ
ใช่
ใช่ค่ะ ต่อไปจะเป็น
เราหาซื้อทำเอง
สลัดผักย่างห้าสีค่ะ
อืม
อุ๊ย
อืม
อันนี้
อืม
เราเคยกินแต่ผักย่างที่แบบกินกับน้ำพริกนะทุกคน
น้ำพริกแต่นี่จะเป็นมาในรูปแบบสลัดกัน
ก็อาจจะอร่อยก็ได้นะทุกคน
อืม
เราจะอินเสิร์ตภาพให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
อ่า อย่าง สลัดที่แปดนะคะก็คือ
อะโวคาโดกุ้งย่างอุ๊ย
กุ้งย่างโห
เราพูดถึง
อาจจะคนมองอาจจะแบบมันไม่เข้ากัน
อะโวคาโดดูแบบ
อืมแต่มันอร่อยนะคะมันอร่อยมันอร่อยมาก
เละๆทุกคน แล้วมีกุ้งย่างมาบวกนี้
อืม
ความหอมมาและหนึ่งก็คือ
แต่เราต้องไม่กินกุ้งเยอะไปเพราะมันเป็น
ใช่คอเลสเตอรอลสูงมากนะทุกคน
อืม สำหรับคนที่เป็นโรคต่าง
เบาได้เบานะทุกคน ต่อไปอันสุดท้าย
ๆอย่างสุดท้ายนะคะสลัดในขวดโหล
สลัด ก็คือเหมือนจำกัดปริมาณนั่นเองนะคะทุกคน
ไม่เคยกินค่ะ
ใช่ เราก็ไม่เคย
<laughs> ไม่เคยกิน
แต่เดา เดาว่ามันน่าจะแบบเป็นการจำกัดปริมาณให้เหมือนน้อยลงอะไรอย่างใช่
อืมไม่เยอะเกินไปเดี๋ยวเราจะ
ในแต่ละมื้อ
อินเสิร์ตรูปให้ดูกันค่ะเรามาอย่างสุดท้ายหรือเปล่านะ
ค่ะ น่า ใช่ค่ะทุกคน
อืม
จะเป็นหมวดผลไม้นั่นเองนะคะ
ผลไม้
เราจะมาแนะนำก็คือ หนึ่ง แอปเปิลเหมือนกันค่ะ
แอะมามันคืออยู่ในของทานเล่น่
ใช นะคะ เอามาเป็นพวกของ เป็นพวกที่แบบน่ากินอยู่แล้วอะ พวกผลไม้พวกเนี้ย
อืม
ก็คือแค่เห็นสีก็อยากกินแล้วอะ
ใช่มันมีสีสันนะคะอย่างที่สองก็คือ
แตงโม อันนี้ชอบมากเพราะว่า
มันช่วยขับน้ำในร่างกายเราด้วย
ใช่ แล้วพอแบบมีน้ำออกมาจากแตงโมอย่างเงี้ย ทำให้เราสดชื่นด้วย
และแตงโมก็มีหลายสีด้วยหลายพันธุ์ให้เราเลือกกินไม่ซ้ำกันอย่างที่สามนะคะคือแก้วมังกรค่ะอยู่ในสลัดด้วยอยู่ในหลายๆอย่าง
ใช่ค่ะใช่ ใช่แก้วมังกร ใช่ๆ ๆ สามารถเอาไป
อร่อย
adapt ได้ในสลัดนะคะทุกคน
แถมยังมีหลายพันธุ์หลายสีสีขาวสีชมพู
ใช่ค่ะ ใช่ สีม่วง
อื มใช่
น่าจะ
สีม่วงก็
แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นมะละ
มะละกอค่ะ
โอ้อันนี้ช่วยขับถ่ายค่ะทุกคน
ส้มตำ
กินตอนสุกงอมจะช่วยขับถ่ายอย่างดีค่ะวิ่งเข้าห้องน้ำทั้งวันทั้งคืนไปเลยค่ะทุกคน แต่อย่ากินมากนะ
เราสามารถ เราสามารถเอาเม็ดไปปลูกเองได้ด้วยนะ
ใช่
ใช่เราได้ประโยชน์สองต่อเลย
ต่อไปเป็น
สตรอเบอรี่ค่ะอืม
อันนี้ทุกคนน่าจะชอบ
ผลไม้ฤดูหนาว
ใช่ทุกคนน่าจะชอบนะคะ อมเปรี้ยวอมหวานน่าจะอร่อยนะคะทุกคน ต่อไปเป็น
อืมส้มค่ะ
ส้ม อันนี้ก็หาได้ง่ายนะคะทุกคน
ส้ม ส้มจี๊ด
ได้นะ
ใส่น้ำผึ้งแบบอย่างนี้อะไรแบบนี้มีเต็ม
ใช่ มันให้วิตามินสูงมากนะคะ
แต่ถ้าเป็นน้ำส้มมันจะมีน้ำหวานน้ำตาลที่เยอะเกินไปเราควรที่จะกินอย่างพอประมาณ
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
ต่อไปเจ็ดอะโวคาโดอืม
น่าจะไม่เคยกินเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะแบบ
มันแพงนิดนึงแต่มันอร่อยมันหวาน
อืม
แต่ถ้าเรากินยังไม่สุกมันจะเปรี้ยว
อืม
นิยมกินในการลดความอ้วนใช้ในการลดความอ้วนอย่างที่แปดนะคะบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่อันนี้โอเคเลยนะคะ ชอบนะคะ น่าจะมันน่าจะกินกินได้เรื่อยๆด้วยประเด็น คล้ายๆพวกองุ่นไหมบลูเบอร์รี่ลูกๆ
สีม่วง
ใช่
ใช่
ค่ะ ต่อไปจะเป็นฝรั่งนะคะ อันนี้มีทั้งฝรั่งใช่แต่ไม่กินเม็ดจะดีกว่าไหม
อืม ของโปรด <laughs> มันถ้ากินเม็ดมันจะเม็ดมันจะลงไปอยู่ในลำ
ลำไส้ไม่ดีนะทุกคน
ไส้ติ่งเรา มันจะทำให้สะสมในไส้ติ่งแล้วทำให้ไส้ติ่งแตกได้
อ่า
อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือกล้วยหอมค่ะ
กล้วย อันนี้ทำให้เราแบบอิ่มได้ทั้งวันน่ะทุกคนเพราะว่ากล้วยหอม กล้วยหอมหนึ่งหนึ่ง
ช่วยขับถ่ายร่างกายแล้วก็จะทำให้ผิวพรรณเราดีมากขึ้น่ค่ะ
ใช ค่ะ
เรามาเรามาจบกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีข้อสอบ
ใช่ เราจะมาเสนอการเรียนในวันนี้แค่เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคน สามารถให้คำแนะนำแนะ
แนะนำ แนะนำแนะนำได้นะคะ เราจะมีให้กรอก แล้วเราก็จะมีแบบทดสอบหลังการเรียนในคลิปเรา
ใช่ แบบทดสอบ ใช่
ห้า คลิปนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ
ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่เกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะคะ
สวัสดี ค่ะ วันนี้เราจะมาลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ